อันนี้เป็นบทกลอนวันสถาปนามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งกระผมได้เรียนจบมาเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับสองนะครับได้เกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหนึ่ง จบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือประมาณ สามสิบสี่ นะครับ เขียนบทกลอนไว้อย่างนี้นะครับ สิบสาม กันยาถาปนามจร กระผมก็ศิษย์เก่าขอเล่าขาน พทบสามหกจบมานานวิชาการเอกอังกฤษ ติดตัวมา เกียรตินิยมเรียนมาค่ายังอยู่ ได้เป็นครูเป็นไกด์ด้านภาษา นายธนาคารฉานก็เคยทำมา เพราะวิชามจรขอเทิดทูน ยามตกงานเรียนมาก็ได้ใช้ สอนอังกฤษไงใน YouTube ไม่สาบสูญ คนติดตามหมื่นกว่าหน้าเพิ่มพูน ขอขอบคุณมจรให้วิชา อดีตสามเณรอภินันท์ดำศรีใหม่พทบรุ่นที่สามสิบหกจบปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับก็คือกระผมเองเป็นผู้ประพันธ์ไว้เมื่อวันครบรอบการสถาปนามหาวิทยาลัยนะครับสิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า